Today we will learn about Unit 2 This is my body. นี่คือร่างกายของฉันนั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นที่ภาพนี้ไหมคะ เขากำลังชี้บอกส่วนประกอบของร่างกายว่านี่คืออะไร ใช่ไหมคะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ขออนุญาต share screen ใหม่เนาะโอเค ให้ทุกคนฟังและก็พูดตามนะคะ ออกเสียงตามนะคะ
Eye. Ear. Nose. Mouth. Arm. Hand. Leg. Foot.
ทุกคนได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะ
Eye. Ear. Nose. Mouth. Arm. Hand. Leg. Foot.
One more time, one more time, one more time. ให้ออกเสียงตามนะคะ
Eye. Ear. Nose. Mouth. Arm. Hand. Leg. Foot.
Eyes แปลว่า ตา ear แปลว่า หู nose แปลว่า จมูก mouth แปลว่า ปาก arm แปลว่า แขน hand แปลว่า มือ leg แปลว่า ขา foot แปลว่า เท้านะคะรอบที่สองนี้นะคะ เราจะพูดทั้งคำศัพท์แล้วก็คำแปลนะคะยกตัวอย่างเช่น
Eye.
Eyes แปลว่าตา พูดตามนะคะ
Eye.
Eyes แปลว่าตา Ear แปลว่าหู Nose แปลว่าจมูก Mouth แปลว่าปาก Arm แปลว่าแขน Hand แปลว่ามือ Leg แปลว่าขา Foot แปลว่าเท้า ทีนี้ teacher จะพูดคำศัพท์นะคะ ถ้า teacher พูดคำว่า eyes ให้เราเอามือไปชี้ที่ตาของเรา eyes โอเคไหมคะ ถ้า teacher บอกว่า eyes ให้ชี้ที่ตา ต่อไป nose ต่อไป foot foot ต่อไป leg ต่อไป hand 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 ต่อไป arm arm โอเค ต่อไป mouth mouth ต่อไป ear eyes nose arm arm hand leg foot mouth eye ear nose mouth leg leg foot nose eye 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 <laughs> มีคน teacher บอกว่า eye มีคนเอานิ้วไปชี้ที่จมูกด้วย <laughs> เอาใหม่นะ เริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่นะคะ foot leg arm nose mouth ear eyes
ภาษาอังกฤษ
eyes arm เอ๊ะ ใครไม่ทำตามนะ เอ๊ะ ใครไม่ทำตามนะ เอ๊ะใครไม่ทำตามนะ
กินบานแม่แม่
ปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์นะคะ เริ่มใหม่นะคะ ขออีกครั้ง ขออีกครั้ง ขออีกครั้งค่ะ Eye eye
ได้ เป็นมา
ปิดวิดีโอทำไม เดี๋ยววิดีโอปิดเสียง
ปิดไมค์นะคะ Eyes, arm, arm, leg, foot, nose, ear, ear, arm, hand, hand. <laughs> ทุกคนอยู่แบบนี้ หลายคนอยู่แบบนี้ ไม่รู้จะจับแล้วจับหัว จับหู จับไหล่ จับตา จับทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย โอเค เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ ฟังและพูดตามนะคะ ฟังและพูดตาม
Eye. Ear. Nose. Mouth. Arm. Hand. Leg. Foot.
One more time.
Eye. Ear. Nose. Mouth. Arm. Hand. Leg. Foot.
ทีนี้ให้ทุกคนอ่านแบบนี้นะคะ E Y E I ตา E Y E I ตา E A R ear หู N O S E nose จมูก M O U T H mouth ปาก A R M arm แขน H A N D hand มือ L E G leg ขา F O O T foot เท้า อีกครั้งนะคะ อ่านตาม teacher เลยนะ E Y E eye ตา E A R ear หู N O S E nose จมูก M O U T H mouth ปาก A R M arm แขน H A N D hand มือ L E G leg ขา F double F O O T foot เท้านะคะต่อไปนะคะดูที่หน้า 17 นะคะ Part B listen and say นะคะ listen listen and say ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ listen and say ให้ทุกคนฟังแล้วก็พูดตามนะคะ ในประโยคที่เขากำหนดมาให้นะคะ
This is my hand.
This is my hand.
That is your leg.
That is your leg. One more time.
This is my hand.
This is my hand.
That is your leg.
That is your leg.
This is my hand.
This is my hand.
That is your leg.
That is your leg. เขาบอกว่า this is my hand. This is my hand ทุกคนจำได้ไหมคะว่า this กับ that this that เขาใช้กันยังไง เราเคยใช้กันแล้วใช่ไหมคะ this กับ that this ใช้กับใกล้หรือไกลคะ
ใกล้ค่ะ
ใกล้ถูกต้องปามี That นะคะ that
แดดใช่ใกล้ค่ะ
ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลนะคะ
ใช่ ที่
ในประโยคนี้เขาบอกว่า this is my hand. This is my hand เขาบอกว่านี่คือมือของฉัน เห็นเขาชี้มาที่มือนะคะ This is my hand. นี่คือมือของฉัน
My ของฉัน
This is my hand.
นี่คือมือของฉัน
และประโยคที่สองเขาบอกว่า that is your leg.
That is your leg.
That is your leg แปลว่า
That is my hand.
อะไรคะ
แปลว่า
นั่น
นี่คือขาของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ไม่ใช่ค่ะ นั่นคือขาของคุณ
นั่นคือ
คือ
คุณ
ของคุณ
นั่นคือ
เดี๋ยว teacher ขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ขออธิบายอย่างนี้เพิ่มเติมนะ That แปลว่า
แปลว่า
ว่า
นี่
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 Sorry, sorry.
นี่
นี่
วี
นี้นะคะ
นี้
this แปลว่านี่หรือนี้ ใช้กับ สิ่
สิ่ง
งที่ อยู่อะไรคะ
ที่ อยู
อยู่่ไกล
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ นะคะ
ใกล้
ส่วน that แปลว่า
อยู่ที่
นั่น
เดี๋ยวแม่
แปลว่านั่นหรือนั้น นะคะ that แปลว่านั่นหรือนั้น ใช้กับ
อยู่ไกล
สิ่งที่อยู่
ใช้กับไกล
ไกล
ไกล
ที่อยู่ไกล
ที่อยู่ไกล ที่อยู่ไกล
ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล ในประโยคนั้นนะคะ ในประโยคนั้นมันจะมีคำว่า my
มา
my
ขาของคุณ
และ your
และ
your
ยัว
my แปลว่า ของฉัน
มา
อีกวิชาหนึ่งต้องสอบเขียน
ของฉัน
ของฉัน
ภาษาอังกฤษต่อเล่น
ฝัน
ของฉัน
ภาษาอังกฤษ
Your แปลว่า
มา
ของ
ของ
ของคุณ
คุณ เมื่อบาร์บี้
ได้ไม่ต้องไปที่เขา
ขออนุญาตนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะ My แปลว่าของฉัน your แปลว่าของคุณ จำไว้นะคะ my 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 ของฉัน ของฉันเอง ของตัวเราเอง your ของคุณ ของคุณนะคะ จำได้ไหมเอ่ย my แปลว่าของฉัน your แปลว่าของคุณ เรามาดูประโยคนี้อีกครั้งนะคะ this แปลว่านี่หรือนี้ ใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ ส่วน my my แปลว่าอะไรนะคะ
ของฉัน
My แปลว่าของฉันถูกต้องค่ะปารมีเก่งมากเลยค่ะ My แปลว่าของฉัน นะคะ ส่วน that that แปลว่าอะไรคะ
ของคุณค่ะ
ว่าของคุณ
That แปลว่านั่น That แปลว่า that แปลว่านั่น
มากับ
ส่วน your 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 แปลว่าอะไรคะ
ของคุณค่ะ
ของคุณ
แปลว่าของคุณนั่นเองนะคะ That แปลว่านั่น your แปลว่าของคุณ
คุณ
this แปลว่านี่หรือนี้
นั่น
my แปลว่าของฉัน เขาบอกว่านี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร
มือของฉัน
ค่ะ
นี่คือมือของฉัน ส่วนอันนี้นะคะ
มือ
ส่วนอันนี้ นั่นคือ
มือ
ขาของคุณ
ของคุณ
คือขาของคุณเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ว้าเก่งจังเลย Good job. Very good, very good, very good. ทุกคนเก่งมาก ๆ เลยค่ะ อีกครั้งนะคะ ขอทวนนะ This แปลว่า
นี่แปลว่า
แปลว่านั่นค่ะ
ค่ะ
This แปลว่านี่หรือนี้
นี่
ลืมแล้ว <laughs> This แปลว่า นี่หรือนี้
นี่
ฟังดีๆนะ this
ดิ
ออกเสียงตาม this
ดิ
This.
อันนี้ออกเสียง that
แดด
That.
This ใช้กับของที่อยู่ใกล้ this
ดิ
This.
This
This.
This is my hand. Sorry.
It is by
Yes. This is my hand. That is your leg.
That
อันนี้แปลว่าอะไรคะ This is my hand. This is my hand แปลว่าอะไรคะ
มือของฉัน
นี่คือมือของฉันและ that is your leg แปลว่า
ขาของคุณ
นี่คือนั่นคือขาของคุณ ต้องเพิ่มคำว่านั่นด้วยนะ นั่นคือขาของคุณ
นั่นคือขาของคุณ
ขาของคุณ
ขาของคุณ
โอเค โอเค
นั่นคือขาของคุณ
เก่งมากค่ะ ต่อไปให้ดูที่หน้า18นะคะ
Yeah, I hand with
หน้า18เห็นไหมคะ Activity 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 C นะคะ write and say write and say เขาบอกให้เขียนและก็พูดนะคะ พูดประโยคที่เขากำหนดมาให้ แต่เดี๋ยวที่จะให้ทุกคนลงมือทำนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะหนึ่งประโยค อันนี้เขายกตัวอย่างมาแล้วเนาะ Number one, number one, this is my eyes. เขาบอกว่า this is my eye เขาบอกว่าอะไรคะ
This is my eye.
ตาของฉัน
เออ นี่คือตาของฉัน Very good, very good. นี่คือตาของฉัน อ่ะ ให้ดูที่ภาพ ภาพที่สองเขาให้คำว่า that is แสดงว่า ใช่ตาของเราไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เราจะต้องใช้คำว่าอะไรคะ
นั่นคือมือของคุณค่ะ
ดูที่มันดูซิเป็นภาพอะไรเอ่ย
นั่นคือตาของคุณค่ะ
นั่นคือตาของคุณ ฉะนั้นเราจะต้องตอบว่าอะไรคะ That is
ได้อีก
That is my
อะไรที่เรียกว่าของคุณคะคำไหนที่อ่านว่าของคุณ ที่แปลว่าของคุณ
ที่แปลว่าของ
My หรือ your?
My
Your
your.
ที่แปลว่าของคุณ
My หรือ your?
Your นะคะ That is your eye.
That is
Your eye.
My is
อ่ะ my คือของฉัน Your คือของคุณ
Your คือของคุณ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
และก็
ไม่หรอก
ให้ดูที่แบบฝึกหัดดีนะคะ Draw advice นะคะ ให้ทุกคนวาดภาพนะคะ วาดภาพรูป my face รูปวาดภาพหน้าของตัวเองนะคะ และบอกว่าส่วนนี้คืออะไรนะคะ
เห็ด
อ่ะตรงนี้สมมติ teacher วาดตาใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบว่า eyes แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนวาดหน้าของตัวเอง และบอกส่วนประกอบ แล้วบอกว่าใบหน้าของเรามีอะไรบ้างนะคะ
เขียนไม่ทันครู
ตอนนี้ให้ทุกคนลงมือทำนะคะ ลงมือทำ